สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งนะ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ ท่านดังเกี่ยวกับเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อมงคล ก็อยู่มาวันหนึ่งก็มีชายผู้หนึ่งเนี่ยเข้าไปหาท่าน แล้วก็บอกกับท่านว่า หลวงพ่อครับ ผมตั้งใจจะมาเปลี่ยนชื่อ พอดีผมไปดูหมอดูมาแล้ว หมอดูบอกว่าให้ใช้ตัวอักษรย่อสามตัว ก็มีออ่าง สอเสือ และก็จอจาน หลวงพ่อก็เลยถามว่าอ้าวออ่างความหมายมันว่าไงไอ้ชายหนุ่มคนนั้นมันก็ตอบหลวงพ่อไปว่า ความหมายของออ่างก็คืออำนาจครับ ส่วนสอเสือ ก็คือสำเร็จครับ ส่วนจอจาน ก็คือไม่จนไม่เจ็บครับ หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเออตัวอักษรดีนี่เดี๋ยวหลวงพ่อจะรวบรวมตัวอักษรแล้วตั้งชื่อให้เองไปใช้นะ หลวงพ่อจะเขียนไว้ในกระดาษพรุ่งนี้ก็ไปอำเภอ แล้วก็เปิดกระดาษเปลี่ยนที่นั่นเลย ชายผู้นั้นก็เลยกราบนมัสการลา ตกเช้ามันก็ไปขึ้นอำเภอเพื่อจะเปลี่ยนชื่อพอมันแกะกระดาษที่หลวงพ่อเขียนออกมา มันก็บอกพนักงานที่อำเภอว่ามันจะมาเปลี่ยนชื่อ คนในอำเภอเขาก็ถามมันว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร พอมันเปิดเท่านั้นแหละครับ ถึงกับปากค้างหลวงพ่อให้ชื่อมาว่า อสุจิ อสุจิ อำนาจสำเร็จ ไม่เจ็บไม่จน อืม ประเดี๋ยวเหอะ